มาดูครับว่าถ้าหากเราจะเข้าร่วมในรูปแบบของ popmax เนี่ยเราจะต้องเข้าร่วมแบบไหน รูปแบบการรับรายได้เป็นยังไง ทุกคนจะเข้าร่วมครับ จะต้องมีการแบ่งเงินเป็น 2 ส่วนครับ ส่วนหนึ่งจะเป็นเหรียญที่ชื่อว่า USDT BEP 20 ย้ำ BEP 20 นะครับเพราะ popmax เนี่ยครับ PPT เนี่ยก็เป็น BEP 20 เช่นเดียวกันนะครับจะใช้แบบ 50-50 ครับ ขั้นต่ำในการเข้าร่วมอยู่ที่ 100 ดอลลาร์ นั่นหมายความว่าคุณต้องเปลี่ยนเงินนะครับ USDT เนี่ย 50 ดอลลาร์เนี่ยไปเป็นเหรียญที่ชื่อว่า PPT แต่ตอนนี้ครับในแอป DApp ของตัว popmax ล่าสุดมีการอัปเกรดเรียบร้อยแล้ว คุณสามารถกดติ๊กเพื่อเลือกที่จะทำการแปลงให้อัตโนมัติ คุณใส่แค่เป็น 100 USDT ครับ เดี๋ยวระบบจะแปลงเป็น PPT ให้ โดยการไปแลกใน Exchange ให้เป็นจำนวน PPT และจำนวน PPT ตรงนั้นครับจะถูก burn ทิ้งให้เข้าใจตรงนี้ แต่ล่าสุดอีกทีครับ คุณสามารถใช้เงินในระบบที่ชื่อว่า PUSD ในการซื้อแพ็กเกจได้ครับ แต่คุณต้องทำการ swap เป็น PPT ประกอบกัน 50-50 ในการซื้อนะครับ ตรงนี้ผมชี้แจงก่อนนะครับ ซึ่งผมทำคลิปให้แล้วนะ คลิปย่อยๆอยู่ในกลุ่มเรียบร้อยแล้ว มาดูกันก่อน ถ้าคุณจะลงทุนนะครับ 100 เหรียญขั้นต่ำนะ 105 เหรียญได้ไหม106 เหรียญได้ไหมได้หมด แต่ขั้นต่ำ100 เหรียญนะครับขึ้นไป อย่างนี้ครับ คุณเลือกสัญญาครับที่คุณจะทำนะครับ สัญญาตรงนี้เปรียบเสมือนการซื้อ NFT เพื่อเก็งกำไรและได้ผลตอบแทนกลับมา แต่ผลตอบแทนที่ได้เนี่ยครับเกิดจากการที่เขานำเงินในส่วนนี้ครับไปสร้างกำไรขึ้นมา อาจจะไปทำในการสร้าง liquidity ให้เหรียญด้วย เอาไปลงทุน เอาไปเทรดหรือทำ arbitrage ต่างๆ ตรงนี้ก็อยู่ในการจัดการของ popmax นั่นเองนะครับ สัญญา 10 วันครับ ได้ 0.4%ต่อวัน ต่อวันนะครับ ต่อดันนะ per day นะ daily yield rate นะครับ 30 วันได้ 0.5 90 วันนะครับ 90 วันคือ 3 เดือนนะครับ ได้ 0.6%ต่อวัน 180 วันได้ 0.8%ต่อวัน 360 วันได้ 1%ต่อวัน ง่ายๆ ตัวอย่างแบบนี้ครับ รายได้ที่ออกมาจะจ่ายมาเป็นเหรียญ stable ที่ชื่อว่า PUSD ก็คือ popmax USD นั่นเอง ก็คือดอลลาร์ popmax ละกันนะเรียกงี้ จะอยู่ใน pool ไอ้เงินตรง pool นี่แหละครับที่เขาจะสร้างประโยชน์ให้ เพราะเงินตรงนี้ครับจะมีนักเทรดนะครับจะเอาเงินในส่วนนี้ไปทำการเทรดครับ ก็คือเงินที่จะจ่ายให้คุณนี่แหละเอาไปเทรดอีกทีหนึ่งนะครับรายได้ให้ทุนได้มาแล้วคุณเอาไปเทรดลักษณะนี้จึงทำให้เงินตรงนี้ครับมีการงอกเงยขึ้นมา และนำมาจ่ายให้คุณนะครับในลักษณะของเป็นคอมมิชชั่นเพิ่มเติมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ถอนออกรายได้ที่คุณได้ไม่ถอนออก คุณจะได้เพิ่มอีก 0.6 เดิมเนี่ยคุณสมมุติว่าเป็นบัญชีสัญญา 360 วันได้ 1% อยู่แล้วนะครับแล้วคุณไม่ถอนออกในรายได้แต่ละวันที่คุณได้เนี่ยนะซึ่งแยกกันนะทุนกับกำไรแยกกันนะไอ้กำไรคุณเนี่ยถ้าไม่ถอนออกจะมีผลตอบแทนให้ 0.65 ถึง 1.3% ต่อวันครับนะฮะยกตัวอย่างคุณเก็บไว้ 500 เหรียญนะสมมตินะคุณมีเงินได้มารับวันนี้รับมา 500 เหรียญคุณไม่ถอนออกครับ คุณจะได้อีก 0.97 มาจากไหนครับ คือค่าคงที่ค่าเฉลี่ยจาก 0.65 ถึง 1.3 นะฮะค่าตรงกลางๆนะอยู่ที่ 0.975 ตีกลมๆก็คือ 1% นั่นแหละนะครับแต่ให้เห็นภาพ เพราะนั้น 500 เหรียญถ้าคุณไม่ถอนออกวันรุ่งขึ้นครับครบ 24 ชั่วโมงคุณจะได้ compound ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาอีก 0.975% หรือประมาณ 4.8 ดอลลาร์เห็นไหมฮะแสดงว่าวันนี้คุณได้เงินมามี500 กับ 4.8 ดอลลาร์วันรุ่งขึ้นครับคุณได้อีก 500 แล้วได้อีกเท่าไหร่ครับก็คือ 0.975 ของ 500 4.8 อีกทีหนึ่งนะครับมันจะวนแบบนี้เลยเราเรียกว่า compound หรือเราเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่ snowball หรืออะไรก็แต่นะแต่มันไม่ใช่ snowball ที่ถอนออกมาแล้วใส่เข้าไปนะตรงนี้ครับเพื่ออะไรครับเพื่อที่เขาจะได้มีเงินนะครับในการจัดการได้อะมาดูภาพกราฟิกตรงนี้สมมติว่าคุณ stake ไว้ 1,000 เมื่อกี้ผมอธิบายอาจจะไม่เห็นภาพดูงี้ฮะสมมติคุณ stake ไว้ 1,000 เป็นแพ็กเกจ 1,000 ดอลลาร์ครบ 24 ชั่วโมงครับนะผ่านไปแล้ววันที่ 1,000 หรือ 24 ชั่วโมงระบบจะจ่ายเป็นเงินให้คุณใน PUSD pool เป็น 10 ดอลลาร์เห็นไหม 1% นะคิดง่ายๆ 1% แล้วเมื่อผ่านไป 24 ชั่วโมงครับถ้าคุณไม่ถอนออกคุณจะได้นะครับ yield pool ตรงนี้เพิ่มให้อีก 0.975 ก็คือตีซะประมาณ 1% นั่นแหละเอามาให้ครับเอามาให้จาก 10 ดอลลาร์ก็กลายเป็นเท่าไหร่ฮะ 10.975 อย่างนี้เป็นต้นโอเคไหมฮะแสดงว่าวันต่อมาครับวันที่ 2 ครับ คุณก็ต้องได้อีก 10 ดอลลาร์ไปเข้าไปเป็น 20 เห็นไหมฮะแล้วคุณก็ได้จากทางขวาอีก 9.7 0.7 0.975% อีกครับก็เลยเบิกบวกเพิ่มขึ้นไปเรื่อยเห็นไหมฮะมันจึงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหากคุณฝากเงินไว้ที่กองทุน PD นะครับคุณจะต้องใช้เวลาประมาณนะครับ 65-70 วันคืนทุนครับถ้าเราได้วันละ 1.3% ครับใช้เวลาแค่ 65 วันคืนทุนครับแต่ถ้าได้น้อยกว่านั้นครับเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 70 กว่าวันคืนทุนครับถ้าไม่ถอนออกเลยนะรอมันได้ทุนคืนในไอ้ตรงพูเนี่ยฮะได้เยอะๆก่อนแต่อย่าลืมครับมันต้องบวกไปอีกเพราะเวลาเราถอนออกจะเสียค่าธรรมเนียม 10% นะครับเพราะฉะนั้นจำนวนวันจะยาวกว่านี้จะอยู่ที่ประมาณ 80 กว่าวันนะครับคืนทุนนะเดี๋ยวผมให้ดูถ้าถอนเงินไอ้เงินที่ stake ไว้ถอนไม่ได้จนกว่าจะสิ้นสุดสัญญานะครับ10 วันนะครับ30 วัน 90 วัน 180 วัน 360 วันถ้าคุณไปปิดนะครับการต่ออายุอัตโนมัติมันจะจบสัญญาปุ๊บคืนเงินให้คุณโอเคนะแต่เงินใน pool ครับถอนได้ตลอดเวลาครับคุณไม่อยากเก็บไว้แล้วไม่อยากเอา yield pool ไม่อยากเอาผลกำไรเพิ่มเติมไม่เป็นไรถอนได้เลยครับทุกครั้งที่ถอนเสียค่าธรรมเนียม 10% นั่นหมายความว่าถ้าคุณถอน100 เหรียญคุณจะได้กลับมา 90 เหรียญนะครับแล้วนำไป swap เป็นเหรียญ PPT นะครับไปเป็น PPT เสร็จแล้วคุณก็โอนไปนะครับที่เนี่ยฮะถ้าเรากดถอนนะครับแลกเป็น PPT นะครับ PPT เสร็จนะครับเราโอนไปเก็บใน wallet ก็คือใน Token Pocket ของเราเรียบร้อยแล้วแล้วทำการโอนไปที่ Bybit นะ Bitget เพื่อเทรดเป็นอะไรฮะ USDT อีกทีหนึ่งแค่นี้เองครับเสร็จสิ้นสุดแล้วนะฮะแต่เขาบอกว่า 10% ตรงนี้ครับที่เป็นค่าธรรมเนียมถอนมาครับจะถูกแบ่งเป็น 3 กองครับกองที่ 1 50% ของ 10 เหรียญก็คือเท่าไหร่ฮะ5 เหรียญเอากลับไปจ่ายให้กับคนที่ไม่ถอนครับก็คือไปเป็นผลกำไรไอ้ที่ 0.565 ถึง 1% 1.3% นั่นไง นะครับถ้ายิ่งมีคนถอนเยอะแสดงว่าเงินตรงนี้กลับเข้าไปเยอะครับเราก็อาจจะได้วันละ 1% กว่าๆด้วยซ้ำนะครับตรงนี้แต่ถ้ามีคนถอนน้อยเขาก็เอาแบ่งให้เรา 0.65 อย่างนี้เข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นครับ 50% เอากลับไปคืนให้กับคนที่ไม่ถอน 40% ไปจ่ายให้คน node ครับคน node ก็คือคนที่ลงทุน node ฮะที่ผมบอกว่าลงทุนครั้งแรก4ล้านเหรียญนั่นแหละและถูกล็อกไว้2ปีนั่นแหละฮะตรงนี้ส่วน 10% เป็นค่าเรียนรู้ไปนะเป็นค่าธรรมเนียมแหละคิดง่ายๆเขาไปสนับสนุนกองทุนการศึกษานะครับเรารู้ว่าเป็นอย่างนี้ไปนะครับปล่อยมันถ้าเรายอมเสียตรงนี้ให้เข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับมาดูตัวอย่างครับถ้าคุณทำสัญญา360วันด้วยเงินทุนลงทุน 30,000 เหรียญขออภัย 10,000 เหรียญนะฮะหรือประมาณ 300,000 กว่าบาทเนี่ยนะฮะ 330,000 บาทนะครับ ยกตัวอย่างเยอะๆเพราะว่าเราจะเห็นภาพเป็นกลมๆนะครับแต่ถ้า100เหรียญได้ไหม100เหรียญได้ครับก็เป็นจุดทศนิยมไปนะครับคุณลงทุน 10,000 เหรียญครับคุณได้วันละ 1% ก็เท่ากับ100เหรียญก็คือ100 PUSD ก็เท่ากับ100ดอลลาร์นั่นแหละนะครับแต่ถ้าคุณไม่ถอนออก100ดอลลาร์ตรงนี้จะบวกเพิ่มให้คุณอีก 0.6 ถึง 1.3% นะย้ำนะย้ำนะนี่ผมทบทวนให้ดูนะแต่ถ้าคุณถอนออกเสียนะครับ 10% เหลือ90ดอลลาร์90ดอลลาร์ swap ซะ swap จะได้เหรียญมาเป็น PTT ครับในราคาเหรียญที่อยู่ที่ 0.35 ต่อ1ดอลลาร์นะ ขอไปต่อ1 PPT เนี่ยนะครับเท่ากับ 0.35 ดอลลาร์นั่นหมายความว่า90ดอลลาร์ก็เอาไปหารเลยครับจะได้มาประมาณ257 PPT อย่างนี้เป็นต้นถูกต้องไหมหลังจากนั้นครับคุณโอน PPT ไปที่นะครับกดถอนออกมาก่อนไปอยู่ใน Token Pocket ก่อนแล้วถอนแล้วโอนมาที่ Bybit Bitget แล้วก็โอนไปที่ Bitkub นะครับ Binance ซื้อ swap คือเราเทรดตั้งแต่ใน Bybit เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเราโอนไป USDT ไปที่ปลายทางก็คือ Bitazza Bitkub นะครับ Binance หรือ Orbit นั่นเองแค่นี้ครับเสร็จแล้วครับอันนี้คือการทำงานแบบไม่ยุ่งกับใครเลยนะครับแต่ไม่ยุ่งกับใครมีสิทธิ์ได้รับค่าแนะนำไหมถ้าแนะนำตัวเองครับถ้าคุณแนะนำตัวเองอย่างเงี้ยครับคุณจะลง 1,100 เหรียญนะครับคุณลง100อันแรกและอันที่2เป็น 1,000 อย่างนี้ก็ได้คุณได้แค่แนะนำตัวเองครับได้แล้วดียังไงครับอย่างเงี้ยฮะแพ็กเกจ100คุณได้1เหรียญต่อวันแพ็กเกจ 1,000 คุณได้10เหรียญแต่10เหรียญนะครับในรหัสที่1ก็คือ U1 เนี่ย U บนเนี่ยแนะนำ U2 เนี่ยของคุณเองเนี่ยนะฮะเลยได้ 15% ด้วย 15% ของ10เหรียญก็คือ 1.5 เหรียญแล้วนะเห็นไหมได้เพิ่มมาเป็นนะครับจาก1เหรียญได้เพิ่มมาเป็น 2.5 และข้างล่างอีก10ก็เป็น12เหรียญเห็นไหมสัญญานะครับยอดทั้งหมด 1,100 คุณรวมทั้ง2ยอดเป็น 12.5% ลบ 10% เท่ากับวันละ 11.25 ใช้เวลาแค่97วันเห็นไหมไม่ถึง100วันแล้วนะครับตรงนี้ก็ได้ลดลงมานี่คือค่าการตลาดที่เกิดจากการแนะนำตัวเองนะครับนั่นหมายความว่าเราไม่ได้ยุ่งกับใครนะฮะแต่ถ้าคุณจะยุ่งกับคนอื่นหรือคุณทำงานเป็นทีมกับกลุ่มเราเราเอาลิงก์มาจากใครก็ได้ที่ทำ popmax ในกลุ่มของเรานี่แหละที่มีคอนเซ็ปต์เดียวกันในวางสายดิ่งย้ำนะครับสายดิ่งมีคนหลายคนต่อว่าผมว่าการวางสายดิ่งเนี่ยนะครับถ้าผมวางนะครับผมให้ลิงก์เข้าไปแล้วเขาก็สมัครเสร็จเขาให้ลิงก์มาหาผมที่ผมโดนต่อว่าคือให้ทำไมไอ้คนนี้ไม่ทำมีประโยชน์อะไรก็จริงของเขานะก็จริงของเขาแต่เราคือการสร้างทีมการตลาดครับวันนี้ครับเป้าหมายของการสร้างทีมการตลาดคือให้ทุกคนมีตำแหน่งครับถ้าคุณมีตำแหน่งเพิ่มขึ้นนั่นหมายความว่ารายได้ที่เกิดขึ้นใต้องค์กรคุณลึกไม่จำกัดชั้นเนี่ยคุณมีสิทธิ์ได้รับเปอร์เซ็นต์ตรงนั้นด้วยอีกหนึ่งช่องทางวันนี้ครับคุณสมัครเสร็จคุณส่งลิงก์ให้เราแล้วคุณก็แนะนำตัวเองได้ไหมก็ได้เหมือนเดิมเหมือนอย่างที่คุณแนะนำตัวเองครับจัดสรรตรงนี้ได้ครับ1ดอกและได้ค่าแนะนำตัวเองแต่ ใครก็ไม่รู้มาต่อคุณ วันนี้คุณพอใจไหมผมถามหน่อยนะฮะถ้ามีคนมาต่อทุกคนพอใจถูกต้องไหมฮะเนี่ยฮะคือการทำงานเป็นทีม มันเกิดจาก upline ครับมันเกิดจากผู้นำครับถ้าผู้นำวางกันแบบนี้ครับมันคือการช่วยกันลองคิดดูว่ามันเป็นการช่วยไหมวันนี้ผู้นำอย่างผมเนี่ยถ้าผมเองเนี่ยผมรู้จักคนเป็นร้อยคนผมเอาติดตัวผมทุกคนก็ได้ครับแต่คนที่ได้เงินคือผมครับเพราะผมได้ค่าแนะนำทุกๆคนด้วยแต่ผมเปลี่ยนจาก100คนเอาแค่3คนติดตัวแต่เพื่อ qualify ตำแหน่งเฉยๆที่เหลือวางสายที่1กับสายที่2สายที่3ปล่อยมันยังไม่ทำเนี่ยฮะมันจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังต่อจากนี้วันนี้ครับเมื่อกี้จบแล้วนะถ้าเราทำเองไม่แนะนำคนไม่แนะนำใครเราแนะนำตัวเองเราได้อย่างนั้นนะฮะจบแล้วนะฮะนั่นหมายความว่าแพลตฟอร์มนี้ไม่แนะนำคนลงทุนเองก็มีรายได้มันจึงไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ที่ต้องเอาเงินคนใหม่มาจ่ายคนเก่าไม่แนะนำคนไม่มีรายได้อย่างนี้คือแชร์ลูกโซ่ไหมให้คิดไว้ก่อนนะแต่อย่างนี้ไม่ใช่ลูกโซ่มันเป็นการใช้เงินทำงานวันนี้ครับถ้าผมเองแนะนำนาย A ผมขอลิงก์นาย A คืนมาหรือ A คืนลิงก์มาให้ผมถามว่า A ให้ไหมเพราะผมอาจจะวาง B ลงไป B กับ A ไม่รู้จักกันแต่ดันวางต่อกัน A happy ครับ A happy ครับ B ก็ happy ครับเพราะเราก็วางอยู่สายเดียวกันแสดงว่าผมกับ A ช่วย B ได้ถูกไหมฮะผมกับ A ช่วยกับ B ได้และผมก็วางใครไม่รู้ต่อ B B ก็ happy ครับ A ก็ happy ครับมันจึงเป็นทิศทางงานที่ happy มีความสุขด้วยกันถ้าวันนี้ครับยอดวางดิ่งลงมาหรือจะมีใครแตกน้อยแตกได้อะไรรวมแล้ว 30,000 เหรียญและมีการแนะนำตรง3รหัสซึ่งผมเองมีคนละมีแค่ A คนเดียวผมแนะนำตัวเองอีก2รหัสก็ได้ครบคุณสมบัติแล้วฮะครบคุณสมบัติแล้วฮะผมกลายเป็นตำแหน่งแรกธุรกิจนี้ก็คือ P1 ครับ P1 จะมีรายได้ 10% ของรายได้รวมทั้งทีมลึกลงไปไม่จำกัดชั้นถ้าทีมนี้ครับตัวอย่างนะมี 30,000 เหรียญเขาคูณเขาเลือก360วันหมดเลยย้ำอีกทีนะครับผมอยากให้ทุกคนเลือกที่360วันนะฮะเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะ360วันได้วันละ 1% นั่นหมายความว่าระยะเวลาคืนทุนของคุณแค่100วัน บวกถ้าเสียค่าธรรมเนียมด้วยก็ประมาณ110วันเท่านั้นแหละคุณได้ทุนคืนโอเคไหมแต่ถ้าคุณเลือกเป็นนะฮะ30วันได้ 0.5% นั่นหมายความว่าคุณจะได้ทุนคืนต้องใช้เวลาถึง200วันอย่างหรือ240วันนู่นนะฮะถึงจะได้ทุนคืนไม่ปลอดภัยสำหรับคุณทำธุรกิจต้องคืนทุนให้เร็วก่อนเป้าหมายแรกนะโอเคนะฮะเพราะฉะนั้นเป็นแบบนี้ทำไงผมขึ้นมีรายได้ 1% เท่ากับ1ขอไป 30,000 1% คือ300เหรียญ P1 ได้ 10% 10% ของ300เหรียญได้30เหรียญครับ30เหรียญนะครับเท่ากับวันละ900บาทวันละ900บาท990บาทด้วยซ้ำเพราะตอนนี้1ดอลลาร์เท่ากับประมาณ30กับ33นะฮะเดือนหนึ่งครับวันหนึ่งได้900บาทเดือนหนึ่ง 27,500 บาทคุ้มไหมฮะไม่มีงานไหนที่ให้ขนาดนี้ครับนี่แค่ตำแหน่งแรกของการทำธุรกิจที่ชื่อว่า popmax นะตำแหน่งที่1นะแต่ทุกคนสามารถเป็น P1 ได้หมดเลยเพราะยอดข้างล่างมันสะสมกันคุณเห็นภาพนี้ไหมครับแสดงว่า A ก็มียอดเกือบเกือบ 30,000 อาจจะน้อยกว่า100เหรียญเขาลงเพิ่มได้ไหมฮะลงแนะนำตัวเองอีก100ซ้ายขวา A1 A2 เขามี 30,000 เขาก็กลายเป็น P1 แล้วครับ P1 ล่างสุดจะเป็นคนได้ยอดไปแต่คุณหลุดแล้วครับถึงตอนนั้นครับคุณไปทำสายที่2ที่3เห็นไหมเลข2เลข3สายไหนก็ได้คุณก็รับ 10% ไปตลอดนะครับถ้าคุณแนะนำตรงคุณได้ 15% นะฮะแต่ถ้าคุณอย่างเงี้ยคุณเอาใครไม่รู้ไปวางต่อ3 3ก็คือรหัสของคุณเองคุณได้ค่าแนะนำถูกต้องไหมครับแล้วไม่พอครับรหัสนั้นคุณได้อีก 10% ด้วยถ้าเขามีรายได้ยกตัวอย่างผมเอา 10,000 เหรียญไปไว้ตรง3นะฮะ 10,000 เหรียญใน Z แล้วกัน 10,000 เหรียญไปไว้ตรง3ดูภาพนะฮะแสดงว่าใน Z ได้รายได้วันละ100 ดอลลาร์3เป็นคนแนะนำได้15เหรียญถูกต้องไหมฮะแต่ P1 คือตัวเราเองได้อีก10เหรียญรวมทั้ง2อันครับ3ก็คือของเราเป็น25เหรียญอย่างนี้โอเคไหมครับเนี่ยฮะคือสิ่งที่ผมบอกแต่ลึกลงไปจะไม่กำหนดทันครับสมมติว่า Z ไปแนะนำ X ต่อ X ลง10,000เหรียญ X เขาได้วันละ100ตัวเราเป็น 10% เราก็ยังได้อยู่โอเคนะมาดูคุณสมบัติการเป็นทีมครับตรงนี้เมื่อกี้บอกไปแล้วถ้าแนะนำตรงติดตัว3คน3รหัส3สายงานนะครับแต่คุณโฟกัสแค่2สายงานนะยอดทีมใต้องค์กรถึง 30,000 นะครับคุณจะกลายเป็นนะครับตำแหน่งแรกคือ P1 ได้ 10% นะครับยอดส่วนตัวต้อง100เหรียญเหมือนเดิมนะเท่ากับเดือนละ 27,000 บาทนะครับหรือวันละ30เหรียญนั่นเองแต่ถ้าคุณจะขึ้น P2 ครับ P2 จะได้เปอร์เซ็นต์ถึง 19% จากชั้นลึกลงไปไม่จำกัดชั้นส่วนตัวคุณต้องมี200เหรียญนะครับมี2 P2 ใต้องค์กรนะครับถ้าเราคิดง่ายๆว่าใต้องค์กร2 P2 2 P1 ขออภัย P1 ก็คือ 30,000 2 P2 2 P1 ก็คือ 60,000 นั่นเองนะฮะผมคิดตัวเลขเป็นตัวเลขที่เฉยนะแต่เงื่อนไขไม่ได้บังคับยอดนะฮะแค่มี P1 2 สายงานคุณกลายเป็น P2 ได้แล้วแค่ยอดส่วนตัวคุณมี200เข้าใจตรงกันนะครับดูตัวอย่างที่ผมทำเป็นตัวอย่างก่อนก็คือถ้า 60,000 เหรียญเพราะว่าข้างละ 30,000 เนาะสายละ 30,000 1% นะครับคูณด้วย 19% ได้115 ดอลลาร์ครับได้115แต่อย่าลืมครับว่าใต้เรามี P1 2 สายแบ่งให้เขาก่อนหากให้ P1 2 สายสายละ55เหรียญ เราก็เลยเหลือเท่าไหร่ครับสายละ60เหรียญขออภัยสายละ30เหรียญ2สายคือ60เหรียญเราจึงได้มา55เหรียญต่อวันครับ55เหรียญต่อวันก็ประมาณเกือบเกือบ 2,000 บาทเดือนละประมาณ 56,000 บาทพอไหมฮะ นี่เทียบเท่าเงินเดือนระดับ C7 C8 ป่ะประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ต้องทำแบบคุณสมบัติเยอะมากนะอันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะไม่ได้ทัชชิ่งนะแล้วถ้าเป็น P3 ล่ะ P3 ได้ถึง 28% ครับยอดส่วนตัว400เหรียญนะครับแค่มี P2 2 สายครับผมเลยที่ต่างว่า2สายก็คือ 120,000 นะครับ 120,000 รายได้จึงได้รายได้นะครับประมาณ336ดอลลาร์ต่อวัน นับหักให้ P2 เข้าไปครับ2สายครับนะครับเลยเหลือ106เหรียญต่อวันครับหรือประมาณ 100,000 แล้วครับบาทต่อเดือนนะครับเห็นไหมแค่ P3 เป็นมนุษย์เงินแสนแล้วนะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้แล้วนะผมถือว่าบรรลุเป้าหมายที่3แล้วนะเป้าหมายที่2คือมีรายได้เนี่ยถึง 30,000 เนี่ยนะหรือวันละพันเนี่ยคือเป้าหมายที่2เนี่ยคุณสามารถทำธุรกิจนี้ได้เต็มตัวแน่นอนเป็น full time ได้เลยเป้าหมายที่3คือเป้าหมายความสำเร็จครับนะครับก็คือ P3 เนี่ยครับได้100,000 บาทต่อเดือนไปนะครับหรือวันละ106ดอลลาร์นี่เองนะครับ P4 ครับ P4 ยอดส่วนตัว800เหรียญคุณจะได้ถึง 37% ครับมี2 P3 นะครับตีซะว่านะครับรายได้อยู่ประมาณ216ดอลลาร์ต่อวันหักแล้วนะหักให้กับ P3 แล้วนะก็คือเดือนละ 220,000 กว่าบาท ถ้าเป็น P5 ยอดส่วนตัวเยอะขึ้นครับจาก800 P4 นะเป็น 22,000 เอาจากไหนมายอดส่วนตัวก็รายได้ที่เราเห็นนะฮะที่เราได้ทุกวันนั่นแหละฮะ เราถอนออกมาไหมวันละ200เหรียญนะฮะเรามาใส่10วันก็ได้ 2,000 กว่าเหรียญแล้วนะเห็นไหมฮะ ตำแหน่งเนี้ยเราได้10วันก็มาเป็นP5 ได้แล้วมี2 P4 ครับยอดประมาณ 480,000 เท่านั้นเอง 480,000 นะครับเท่ากับรายได้วันละ432ดอลลาร์หรือประมาณ 440,000 บาทต่อเดือน P6 ครับ P6 นี่เกือบจะเป็นมนุษย์เงินล้านแต่มียอดส่วนตัว 4,000 เหรียญนะครับมี2 P5 ยอดประมาณ9ล้าน960,000 เท่านั้นเองไม่ถึงล้านนะไม่ถึงล้านนะได้ 55% เนี่ยยอดยังไม่ถึงล้านนะเดี๋ยวผมมีเปรียบเทียบให้ดูด้วยตอนท้ายนะครับเปรียบเทียบกับแพลตฟอร์มเก่าๆนะครับอย่าง Fintoch ให้ดูด้วยว่ามันแตกต่างกันยังไงรายได้เดือนละประมาณ 880,000 บาทครับแต่นี่ครับ P7 คือมนุษย์เงินล้านครับได้ถึง 64% แต่ยอดส่วนตัวคือประมาณ 8,000 เหรียญนะครับ 8,000 เหรียญคือวันละ 80 เหรียญนะถ้าเราเลือก 1% นะฮะเห็นไหมฮะมี2 P6 ครับมียอดประมาณ 1.92 ล้านเท่านั้นเองไม่ถึง 2 ล้านด้วยซ้ำนะครับและคุณมีรายได้ต่อวันอยู่ประมาณ 12,288 หักแล้วครับหักให้ P6 แล้วเหลือวันละประมาณ 1,728 ดอลลาร์หรือเป็นมนุษย์เงินล้านครับวันเดือนละ 1.7 ล้านครับนะครับ P8 ครับ 73% ครับยอดส่วนตัว 15,000 เหรียญครับเอามาจากไหนก็ที่ผมบอกเลยครับวันละ 1,700 อ่ะนะครับ10 วันก็ 17,000 แล้วนะครับมาลงได้อยู่แล้วนะครับแล้วยอดธุรกิจประมาณ 3.4 3.8 ล้านเท่านั้นเองเห็นไหมไม่ถึง 4 ล้านด้วยซ้ำแล้วคุณได้รายได้นะครับต่อวันถึง 28,000 หักให้กับ P7 ไปคุณเหลือวันละ 3,456 หรือเดือนละ 3.5 ล้านบาทมา P9 สูงสุดครับได้ 82% ครับยอดส่วนตัว 30,000 เหรียญนะครับนะฮะแล้วก็ มี P8 2 สายนะครับยอดธุรกิจทั้งสายทั้งหมดเลยใต้องค์กรประมาณ 7.68 ล้านเหรียญนะครับเห็นไหมฮะคุณได้เดือนได้วันละนะ 62,900 กว่าดอลลาร์หักให้กับ P8 ไปเหลือวันละ 6-7,000 ดอลลาร์ 6,900 ประมาณ 7,000 ดอลลาร์แล้วกันเดือนหนึ่งประมาณ 7 ล้านบาทเป็นไปได้เพราะว่าตำแหน่งนี้เราเคยสร้างมาแล้วมาตอนเดี๋ยวจะตอนฟินทอสเราเคยสร้างมาแล้วเราเคยมีมาแล้วเราเคยมีในองค์กรหลายขั้นมากนะฮะแต่ไม่พอครับ P9 ถ้าคุณขึ้น P9 แล้วเนี่ยฮะคุณจะได้ส่วนแบ่งจาก global ระดับโลกเลยครับดึงมา 1% ของยอดทั้งโลกมาหารกันเฉพาะ P9 ที่มีอยู่บนโลกเท่านั้นและถ้าตั้งแต่ P5 ถึง P9 ครับถ้าตำแหน่งชนกัน P5 ถึง P9 ถ้าตำแหน่งชนกันนะฮะคุณจะมีสิทธิ์ได้ 10% นะครับไม่ใช่ 5% 10% ของตำแหน่งที่มาชนนะครับเดี๋ยวผมแก้สไลด์ตรงนี้ให้แต่เป็น 10% นะครับเห็นไหมฮะอันนี้เป็นระบบนิเวศแรกครับที่เราเปิดตัวและเป็นระบบนิเวศที่เราโปรโมทกันเลยอยากจะบอกทุกท่านให้เข้ามาศึกษาและเข้ามาลงใน popmax เท่านั้นก็ประมาณนี้ครับจบแล้วฮะในการนำเสนอตรงนี้ใครที่ดูจนจบถึงตอนนี้นะครับแนะนำให้ติดต่อคนที่ส่งคลิปนี้ให้คุณเลยนะครับแล้วก็บอกเขาเลยครับว่าสนใจหรือไม่สนใจนะเขาจะได้ต้องตามนะฮะเพราะมีคนสนใจเยอะมากครับถ้าคุณสนใจ เขาจะโฟกัสแล้วก็ส่งสายดิ่งสาย หลักให้คุณนะครับเพื่อให้คุณทำงานได้ง่ายขึ้นแล้วก็ให้คุณเติบโตไปพร้อมๆกันเป้าหมายทุกคนต้องขึ้นตำแหน่งให้ได้ในทุกๆคนอย่างน้อยๆ P1 เนี่ยนะเพื่อให้ได้ 10% จากใครก็ได้ลึกลงไปไม่จำกัดชั้นใต้องค์กรคุณนั่นเองนะครับไว้ประมาณนี้ครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ